พาไปส่งยังที่ธนาคารอะไรเงี้ยฮะให้เข้าไปนำเงินไปฝากก็คืออันนี้เป็นมายังไงบ้างครับ
คือน้องเอาอย่างนี้นะพี่พูดอย่างเนี้ย การที่ตำรวจเนี่ยก็ปล่อยมา คุณไม่นึกว่าคุณปลาจะปาเขาต้องคุมไปไม่นึกว่าตำรวจเนี่ยเขากลัวคุณปลาจะไปแจ้งความไหมเขาก็ต้องสะกดได้ไหมผมถามว่าข้อเท็จจริงเนี่ยมันบิดเบือนไปได้ นะครับคน ไม่ถูกกระทำไม่อยู่ตรงเนี้ย คือไม่รู้พูดง่ายๆคือไม่รู้อะ สถานการณ์อยู่ยังไงไม่รู้ นะครับแต่ว่าเรามีหลักฐานมีข้อเท็จจริงพอสมควรนะครับ ว่าชุดนี้ยังไงก็ต้อง ผมว่าคือมันมีความผิดอาญาอยู่แล้ว นะครับคือที่ ทีมงานทนายเนี่ย ดูเอกสารดูข้อกฎหมายทั้งหมดเนี่ยคือมันผิดอยู่แล้วแหละแต่ว่าจะโดนข้อหาอะไรอย่างไงเนี่ยต้องติดตามต่อตรงนี้โดนแน่นอนนะครับผมยืนยัน นะครับ
แล้วกรณีที่มีการทำหนังสือบันทึกคืนทรัพย์สินอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มีการเซ็นยอมรับว่าเราได้รับทรัพย์สินคืน
ค่ะ
ตรงนี้ความเป็นจริงมันเป็นยังไงคะ
ความเป็นจริงข้างในอ่ะหนูเขาขู่ทำนองว่าขู่ให้หนูเซ็นแต่เขาเอากระดาษ
เดี๋ยว เดี๋ยว
A4 ปิดพี่ ใช่ค่ะเอากระดาษ A4 ปิดแต่หนูก็ไม่ได้รู้ว่าข้างบนเป็นข้อความอะไรยังไงแต่หนูเป็นคนเซ็นจริงกับแฟนแต่ก็ไม่ได้อ่าน
เดี๋ยวข้อเท็จจริงเดี๋ยวข้อเท็จจริงนี้เนี่ยผมให้นิดเดียวนะครับเพราะว่ามันเป็นในรูปคดีนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าผมตั้งคำถามข้อเดียวเนี่ยนะครับ
รายละเอียดทั้งหมดพี่
ว่าการค้นเนี่ย สิ้นสุดตรงไหนประเด็นหลักก่อน สิ้นสุดที่บ้านหรือว่าสิ้นสุดที่เกตเอา
ไม่เข้าใจ อยากให้เรา คือผมไปทำภารกิจที่ปัตตานี เย็นกลับมาให้ผมเข้าไปดู มันเป็น safe house หรือว่าอะไรที่ไปกัน
ที่เขาค่ะ
เป็น safe house ใช่ไหม safe house ไม่ได้พาไปโรงพักใช่ไหมครับ
ไม่ได้พาลงพักค่ะค่ะ ใช่ค่ะ
เราไม่ได้พาไปโรงพักก็ จำหน้าได้หมดไหม
จำหน้าได้หมด
กี่คนฮะ
6 คนค่ะ
แล้วตอนนี้คนที่เข้าไปก่อเหตุเนี่ยโดนออกจากการหรือ ยังไม่ทำอะไรเลยใช่ไหม
ยังไม่ได้ทำอะไรเลยค่ะ
ยังไม่ทำอะไรเลยนะ